สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL ค่ะ เวลานัดพบนะคะ ที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ และก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ทักทายสมาชิกรายการ ZOOM IDOL ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเรียบร้อย ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน มาเป็นข้อคิดต่างๆ ในการดำเนินชีวิตนะคะ รวมไปถึงสามารถติดตามรับชมรายการ ZOOM IDOL ได้ 2 ช่องทางค่ะ ที่ Zoom นะคะ ก็สามารถติดตามรับชมผ่านทาง zoom072.com ค่ะ และเว็บไซต์นะคะ ก็ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ gbnus.com นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะ ZOOM IDOL ของเราในวันนี้ค่ะ จะเป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้ยืนยันนะคะว่าการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มาเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาฝึกฝนอบรมตัวเองตามอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนนั้น แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาเพียงไม่นานค่ะ แต่ก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งเป็นคนดีมีศีลธรรมได้นะคะ และก็มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ต้องมาติดตามกันเลยนะคะว่ามุมมองการดำเนินชีวิตให้มีความสุขนั้นเป็นอย่างไรค่ะ แขกรับเชิญของเราพร้อมแล้ว ที่จะนำเรื่องราวชีวิตเชิงบวกมาแบ่งปันให้กับสมาชิกรายการ ZOOM IDOL ได้ฟังนะคะ ขอต้อนรับคุณกิตติกวิน มนตรีหรือว่าคุณวินค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสวนกล้วย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องแอนแล้วก็สวัสดีสมาชิกซูมทั่วโลกทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะ ต้องสอบถามคุณวินนิดนึงเนาะในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสวนกล้วยเนี่ยอยู่อำเภออะไรคะของจังหวัดศรีสะเกษ
อยู่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ทำหน้าที่ดูแลประชาชนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำหน้าที่ ครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ในการดูแล ชุมชนพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนครับ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยต่างๆในหมู่บ้านในเขตตำบลสวนกล้วยครับ
นะคะโอ้ก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงนะดูแลทุกสุขของประชาชนนะคะทีนี้ค่ะอยากที่จะให้ทุกท่านได้มีโอกาสรู้จักกับคุณวินมากขึ้นเนี่ยนะคะ ตัวตนค่ะก่อนที่จะมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ซึ่งก่อนที่จะ เข้าวัดพระธรรมกายนะก็ ชีวิตรู้สึกว่ามีความทุกข์มาก
อืม
ทุกข์ในทางที่นี้ก็คือทุกข์ทั้งจาก การดำเนินชีวิตของเรานะ ก็ ทั้งการทำมาหากิน นะแล้วก็การใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่นก็ ทั้งมีการดื่มเหล้าดื่มสุราบ้างนะครับก็ทำให้ชีวิตเรา เป็นทุกข์ตกต่ำไปเรื่อยๆ
อืมนะคะก็คือคุณวินนี่ก็คืออยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษมาตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ครับก็ หลังจากที่เรียนจบปวช.ก็เข้าไปทำงานที่ กรุงเทพครับ
อืม
ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ หลายปี เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นครับ
อืม อืม
แล้วก็ด้วยการดำเนินชีวิตของเราที่ เราไม่มีธรรมะเลยไม่ได้ศึกษาธรรมะเลย
ค่ะ
นะก็ดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดก็ไป ดื่มเหล้า
อืม
แล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุ
อืม
กระเพาะปัสสาวะฉีก4 เซน
โอ
ก็ต้องเข้ารักษาตัวอยู่ถึง2
้
เดือน ชีวิตช่วงนั้นเป็นชีวิตที่
อืม
วิกฤตมากครับวิกฤตจนถึงขั้น เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ
อืม
แล้วก็ เลยว่าชีวิตนี้ทำไมมันทุกข์จังเลย
ค่ะ
ก็เลย อธิษฐานจิตว่า อย่าให้ตัวข้าพเจ้าต้องเป็นอะไรก่อนเลย ขอให้ได้บวชก่อน
อา
ได้บวชก่อนได้ใช้ชีวิตในผ้าเหลืองก่อนค่อยเป็นอะไรก็อธิษฐานจิต ตรงนั้นมาตลอดเลย
ทีนี้ต้องถามคุณวินนิดนึงว่าไหนบอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสศึกษาเรื่องราวของพุทธศาสนาเนาะเพราะว่าก็ใช้ชีวิตแบบตามทั่วๆไปแต่ทำไมอะไรในใจถึงบ่งถึงแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากบวชอะ
คือตอนนั้นที่ผมอยากบวชเรื่องบวชนี้นี่ มันติด อยู่ในใจมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กครับ
ค่ะ
ก็คือตอนเป็นเด็กผมเห็น เพื่อนเขาไปบวชภาคฤดูร้อน
อืม อ๋อ
แต่ตัวเองก็ไม่ได้บวชกับเขา ก็นึกน้อยใจนะครับก็ขอพ่อขอแม่ว่าขอบวชสามเณรฤดูร้อนหน่อย
อืม
พ่อแม่ก็ บอกว่าไม่ต้องไปหรอกก็ช่วยทำงานเลี้ยง
อืม
วัวเลี้ยงควายที่บ้านครับก็เลย น้อยใจ
อื
แล้วก็มารอบที่สองอีกตอนอายุ20
ม
ปีครับ
ค่ะ
ก็ เพื่อนก็บวชพระเข้าพรรษา
ค่ะ
แล้วเราก็ อยากบวชอีกแต่เราก็ต้องไปทำงาน
อืม
ก็ไม่ได้บวชอีกก็เลยน้อยใจว่าสมัยก่อนเราบวชเขาต้องใช้เงินใช้ปัจจัยในการบวช
อืม
ก็เราก็ไม่มีตังค์ด้วยครับชีวิตตอนนั้นก็เลย
ค่ะ
ไม่สมความปรารถนาในเรื่องของการบวชก่อน
อืม โอ้คือในใจลึกๆเนี่ยอยากบวชมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าติดที่ว่าการบวชนี่มันต้องมีค่าใช้จ่ายมากมายเนาะตามที่เราทราบๆกันอยู่เนี่ยนะคะเอาแล้วพอวันนั้นเนี่ยพอป่วยหนักแล้วเนี่ยมันนึกในใจว่าอยากจะบวชเนี่ยแล้วเราอธิษฐานเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างหรือเปล่ากับความปรารถนาที่เราอยากบวชมันได้บวชไหมคะ
ครับ ครับในวิกฤตมันก็จะมีบุญ
อืม
ที่คอยส่งผลได้ช่องอยู่ คือผมก็ได้ เข้าโรงพยาบาลระยะที่รักษาตัวที่โรงพยาบาล จะมีหนังสือธรรมะอยู่บนหัวเตียง
อืม
ผมก็ได้อ่านธรรมะ ก็เลยว่าได้เห็นคนในโรงพยาบาลที่นอนเจ็บนอนปวดร้องโอดโอยอย่างนี้ อ๋อก็เลยได้ศึกษาธรรมะอ่านหนังสือธรรมะด้วย ก็เลยอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้บวช อย่าเพิ่งเป็นอะไรเลยขอให้ได้บวชก่อน
อืม
ก็ หลังจากที่2 เดือนออกมาแล้วนะครับก็ได้มา พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
กลับมาที่ศรีสะเกษ
อืม
โอ้ตอนนั้นก็ยิ่งก็ทุกข์ไปอีกก็ทั้งไม่มีเงินที่จะ ให้ลูกนะช่วงนั้นก็มีลูกแล้วก็ทั้งค่านมค่าอะไรก็ไม่มีครับก็เลย
อืม
จำเป็นที่ท้องที่เรายังผ่าอยู่ก็ยังไม่หายดีก็ต้องไปขายลูกชิ้นอีก ทีนี้ไปตลอนตามทั่วเมืองอุบล
อืม
ก็ ลำบากอีกครับ และระหว่างที่อยู่ในช่วงลำบากก็คือตั้งจิตแล้วตั้งปรารถนาแล้วว่าเราจะทำบุญนะ
อืม
ก็เลยทุกเช้าก่อนที่จะไปทำงานจะไปขายลูกชิ้นไปตลาดจะต้องไปใส่บาตรก่อน
อ๋อ
ก็จะขับรถไปใส่บาตรก่อน แล้วทุกครั้งที่ใส่บาตรจะอธิษฐานจิตตลอดว่า ด้วยบุญนี้ขอให้ข้าพระเจ้าได้บวชนะได้บวชจะอธิษฐานอย่างนี้ว่าจะได้บวชตลอด
อืม
นะ สุดท้ายแล้ววันที่มัน บุญส่งผล ผม ใส่บาตรปุ๊บกับพระอาจารย์นะ ความปลื้มปิติไม่รู้ไอ้แล้วปิติอะไรนะผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ ก็เกิดน้ำหูน้ำตาหลั่งไหลออกมา
อืม
ขนลุกขนพองไปทั่วร่างกายน้ำตาไหล แต่ไม่ใช่ว่าร้องไห้นะแต่มัน
อืม
เราก็ถามตัวเองว่า เอ๊ะเราเป็นอะไรเราเป็นอะไรน้ำตาถึงไหลอย่างนี้ไม่เข้าใจ พอกลับมาถึงบ้านนะครับก็ มานั่งเสียบลูกชิ้นอยู่ ครับเสียบลูกชิ้น ก็เจอเปิดโทรทัศน์ไปด้วยครับก็เสียบลูกชิ้นไปด้วย ปรากฏว่ามีช่องหนึ่งผมก็จำไม่ได้ช่องไหน บอกว่าบวชถวายเป็นพุทธบูชา ก็เลยโทรศัพท์มาหาแม่ที่กันทรลักษ์ครับ แม่มีโครงการบวชที่ไหนไหม แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะถามให้ดู ถามดู ก็ติดต่อไปที่ผู้นำบุญ
ค่ะ
ผู้นำบุญ กันทรลักษณ์นะคุณอสกฤชนิภากิงชัยยงนะครับ ก็ทีนี้ ตัดสินใจแล้วแหละว่าเป็นไงเป็นกันขอบวชก่อนเถอะค่อยมาสู้ชีวิตใหม่
อืม
เพราะว่าบุญเรามันน้อยแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ
ก็เลยทีนี้ แม่บ้านไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจ ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องบวชแล้ว ก็เลย แยกทางกันก็เลยมาที่บ้านเลยมาบวช
อืม
แล้วก็ ผู้นำบุญก็พาเข้าโครงการ พระแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยที่ ศูนย์วัดโนนม่วงอำเภอกันทรลักษณ์นะ
อืม ค่ะทีนี้พอเราได้สมความปรารถนาแล้วรู้แล้วว่าอยากบวชแล้วก็หาช่องทางจนเนี่ยแหละบุญส่งผลให้เราได้บวชแล้วพอบวชแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เจอกับการบวชพระเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความใฝ่ฝันแต่ความจริงแล้วบทฝึกของการเป็นพระเนี่ยมันยากหรือง่ายยังไงคะคุณวิน
การบวชเป็นพระนะครับ ถ้าไม่มีบุญผมก็ว่า ก็ยากครับ
อืม
แล้วก็ กว่าจะได้มาบวชชีวิตผมก็ถือว่า วิกฤตจนถึงขั้นที่จะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ ดังนั้น ก็ช่วงบวชก็ตั้งใจปฏิบัติมากเลยก็รู้สึกว่า ชีวิตบวชแล้วมันเบามันโล่งมันโปร่งมันเบาสบาย
อืม
ได้ปฏิบัติธรรม ได้นั่งสมาธิที่สำคัญคือเรื่องของสมาธิไม่เคยได้นั่งสมาธิเลยสักครั้งนะ
ค่ะ
ก็ได้มาบวชในโครงการนี้แหละได้ปฏิบัติธรรมเต็มที่นะ
อืมได้มีโอกาสนั่งสมาธิเป็นยังไงคะ
แล้วก็ช่วงปฏิบัติธรรม ในโครงการก็ได้รับความสุขภายใน ได้รับความสุขภายในที่ทางโลกไม่เคยมีไม่เคยเจอครับ
อืมมันตอบโจทย์เราไหมว่าการบวชนั้นมันจะทำให้เราคลายทุกข์เนี่ย มันสามารถคลายทุกข์ให้เราได้จริงไหมคะ อยากให้คุณวินยืนยันหน่อย
ผมขอแนะนำอย่างนี้เนาะจากประสบการณ์ตัวเอง ทั้งที่อยู่ทางโลกเองก็ดี ที่ก่อนจะมาเข้ามาบวชก็ดีครับและก็ที่ใช้ชีวิตในพระ ผ้าเหลืองในเพศของบรรพชิตมาเองก็ดี ผมบอกได้เลยว่าการบวชนี้เป็นการ เพิ่มบุญได้ดีมากที่สุด
อืม
เป็นการเพิ่มบุญ แล้วก็ทำให้เรา เข้าใจชีวิตมากที่สุด แล้วก็สามารถนำคำสอน ทั้งครูบาอาจารย์ ทั้งที่เราได้ศึกษา ในช่วงที่เราบวช มาใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆ
อืม อืมค่ะทีนี้ต้องสอบถามไปว่าแล้วพอเราเริ่มบวชฝึกฝนอบรมตนเองตามวิถีพระแล้วเนี่ยนะคะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่เกิดขึ้นไหมคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงของตัวเองยังไงบ้างค่ะ
ครับ จากที่เป็นคนผมเป็นคน ค่อนข้างที่จะคิดมากครับ
อืม
เป็นคนที่คิดมากเก็บคำ คนอื่นมาคิด เป็นคนที่ อาจจะว่าฟุ้งซ่านก็ได้ครับ เพราะว่าจิตของเรามันวุ่นวายไปหมดเลย เจออะไรมากระทบหน่อยเราก็หลุดแล้ว แล้วก็เป็นคนจะมักโกรธด้วยครับ
อืม
พูดอะไรจะไม่ค่อยคิด จะหลุดง่ายครับ ก็เลย สิ่งที่เห็นก็คือเราทำให้เรามีความสงบใจมากขึ้น จะคิดจะพูดอะไรจะทำอะไร มันทำให้เรามีสติมากขึ้น ไม่วู่วามไม่คิดมาก เหมือนแต่ก่อน ถ้าก่อนจะมาบวชนี่คิดมากจนถึงขั้นนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
อืม
แต่ปัจจุบันนี้คือเราได้ปฏิบัติคือสวดมนต์นั่งสมาธิหลับสบายครับไม่เครียดไม่
อืม
เข้าใจโลกและชีวิตมากยิ่งขึ้นครับ
อืมโอ้โฮต้องบอกว่าการบวชของคนคนหนึ่งนี่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยนะคะแล้วก็คุณวินก็มายืนยันแล้วเนี่ยว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งนิสัยต่างๆที่มันดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องราวของการที่โอ้นอนไม่หลับเนี่ยสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเนี่ยช่วยได้นะคะคุณวินยืนยันแล้วทีนี้ค่ะพอเราได้มีโอกาสบวชแบบนี้แล้วได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคนรอบข้างเราล่ะคะเขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเราไหม
ครับคน คือจะพัฒนาอะไรก็ให้ พัฒนาที่ใจก่อน
อืม
จะ พัฒนาใครก็ให้ที่พัฒนาที่ตนเองก่อน
อืม
เมื่อเราทำตัวเองให้ดีแล้วนะ ทุกอย่างรอบข้างก็จะดีด้วย คนรอบข้าง ก็จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราว่า เหล้าก็ไม่กินนะ
อืม
ออก เหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบ ทุกอย่างที่เป็นผิดศีลแล้วก็อบายมุขคือไม่ทำเลยแต่ก่อน ทำแต่ก่อน เคยใช้ชีวิตอย่างนั้นแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีครับ
อืม
แล้วก็อยากจะ ให้ว่าอยู่ทางโลกว่าไม่จำเป็นต้องไป ใช้ชีวิตอบายมุขหรือผิดศีลไปทำอย่างนั้นก็สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขกัน
อืม
ก็ทำให้เราเป็นคนใจเย็นมากขึ้นมีความอดทนมากขึ้น
อืม
ไม่ใจร้อนเหมือนแต่ก่อน
อืมนะคะนี่ยืนยันมาแล้วนะจากคนที่บวชจริงนะคะว่าบวชเถอะแล้วจะเปลี่ยนชีวิตทำให้รู้จักชีวิตมากขึ้นเนี่ยนะคะ หลังจากที่ได้มีโอกาสบวชแล้วนอกจากตัวเองเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นบอกว่าอยากที่จะไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยเพราะว่ารู้สึกมีความสุขตรงนี้คุณวินได้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรอะไรอย่างไรบ้างคะ
คือผมตั้ง เป้าหมายตั้งความปรารถนาว่าคือตอนที่เราอยู่เป็นพระเราก็ได้ทำหน้าที่ กัลยาณมิตรแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วย ก็เลยว่าเมื่อเรามาอยู่เป็นเพศฆราวาสแล้ว ก็อยากจะตั้งใจทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับพี่น้องทั้งตัวเองพ่อแม่แล้วก็ พี่น้องในชุมชนได้มาทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา โดยเฉพาะช่วงที่ เข้าพรรษาผมก็จะพาพี่น้องไปสวดมนต์ที่วัดนะเป็นผู้นำสวดธรรมจักร
อืม
แล้วก็ชักชวนเข้าซูมวันศีลวันพระก็จะ มาร่วมสั่งสมบุญกันในตอนเช้าใส่บาตรที่วัดนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมาสวดมนต์มานั่งสมาธิ ร่วมกัน ก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ พี่น้องทั้งตัวผมเองก็จะได้เพิ่มบุญ ให้ตัวเองแล้วก็ญาติพี่น้องก็จะได้ สั่งสมบุญร่วมกัน
เห็นบอกว่าอีกหนึ่งหน้าที่ที่ทำก็คือได้มีโอกาสไปชวนคนมาบวชพระแล้วก็บวชสามเณรด้วยตรงนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าไปทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ในการทำหน้าที่นะครับก็ ผมก็ได้ชวน พระ ชวนมาบวชพระ บวชสามเณรนะครับ บวชพระตอนนี้ก็มีพระอาจารย์ที่ บวชได้3 พรรษา4 พรรษาที่ยังไม่ลาสิกขานะครับ ก็ทั้งอยู่ที่ศูนย์อบรมประจำจังหวัดแล้วก็อยู่ตามวัดในหมู่บ้านครับ
อืม
แล้วก็ที่ปลื้มตอนนี้ก็คือมีน้องสามเณรนะที่ชวนบวชสามเณรตอนนี้ก็ ตั้งใจเรียนที่จะเป็นให้ได้มหาปริญญาธรรม ปริญญาธรรม9 ประโยคเลยทีเดียวก็ รู้สึกปลื้มนะครับที่ได้สั่งสมบุญ แล้วก็ชวนคนมาบวช
อืมแล้วพอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเขาเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างเราจากที่เราเห็นก่อนที่บวชเนี่ยเป็นยังไงแล้วพอเขาบวชแล้วเขามีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่เขาจะมาบวชเนาะพระอาจารย์ที่ หลวงพี่ที่ผมชวนมาบวช ก็ ทางโลกก็จะเป็นอย่างนั้นนะก็คือกินเหล้า
อืม
สูบบุหรี่ ใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง จนชาวบ้านบอกว่าเอ้ยเอามาบวชยังไง ให้เหล้าเดินได้จะบวชได้กี่วัน
โอ้โฮใช้คำนี้เลยนะคะไหเหล้าเดินได้แสดงว่าหนักมากเลยนะคะ
ใช่ครับหนักมากแต่ผมก็ให้กำลังใจ หลวงพี่ท่านที่ท่านบวชอยู่ปัจจุบันนี้ก็ว่า บวชแล้วจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
อืม
เปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อเราได้ ปฏิบัติธรรมมันจะ ส่งเสริมให้เรา คนที่เขาว่าไปก็ไม่เป็นไรครับแต่ เราทำตรงนี้ให้มันดี พอชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับตอน
อืมแล้วพอชาวบ้านเขาเห็นแล้วเนี่ยเขา มี feedback ยังไงบ้างคะ
คือชาวบ้านก็ว่าโอ้ ไม่น่าเชื่อเนาะที่เอาคนประเภทนี้มาบวชแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่บวชได้4 พรรษาแล้ว
อืม
3 พรรษา4 พรรษาแล้วไม่คิดว่าจะ ไม่เกิน3 วันก็สึกแล้วจากที่เคยพูดอย่างนั้น แต่ปัจจุบันนี้ท่านก็ช่วยงานวัดทั้งเป็น
อืม
ช่างด้วยทำเครื่องเสียงช่วยอะไรในวัดตัดหญ้าตัดหญ้า ก็เกิดเป็นชาวบ้านยอมรับมากยิ่งขึ้นครับ
อืมเขาบอกจริงๆนะคะว่าการบวชนั้นเปลี่ยนคนดิบให้กลายเป็นคนสุกได้เนี่ยนะคะมันเห็นด้วยตาที่คุณวินได้ทำหน้าที่เลยตรงนี้ทีนี้ขอย้อนถามไปหน่อยในการทำหน้าที่กับชาวบ้านเนี่ยนะคะต้องสอบถามว่าพอเราได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ตอนแรกเขามีความเข้าใจไหมอุ๊ยเราไปชวนเขาไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราต้องใช้แบบแรงใจยังไงไปการไปทำหน้าที่ตรงนี้ให้เขาได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญแบบนี้อะค่ะ
ก็ เบื้องต้นก็ เริ่มชักชวนคือส่วนหนึ่งเขาก็ปฏิบัติมาอยู่แล้วครับส่วนหนึ่งเขาก็
อืม
ปฏิบัติมาอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งเราก็ไป เสริมไปชักชวน ไปพูดเรื่องของอานิสงส์การทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานะ
อืม
ทำใจให้สงบนี้ก็จะเป็นทางมา แห่งบุญ เราจะได้ บุญในเรื่องของการทำภาวนามากยิ่งขึ้นเขาก็เกิดความ เข้าใจ อยากสวดธรรมจักรเอ๊ะทำไมสทวินไม่ บางวันผมก็ติดภารกิจไม่ได้ไปเนาะไม่ได้มานำสวดอย่างนี้ ก็เขาก็รักในการ ปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะพอเราได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุณเบนเองก็ทำหน้าที่ในการดูแลเป็นตัวแทนของประชาชนในการทำหน้าที่แล้วแล้วพาเขามาอยู่ในเส้นทางที่ต้องบอกว่าเหนียวแน่นในการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามากขึ้นแล้วแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าตัวเอง ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะ
อืม
ได้เป็นตัวแทน ของ หลวงพ่อ แล้วก็เป็นตัวแทนของหมู่คณะ ที่มาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ การจะทำหน้าที่อะไรนะ มันต้องมองที่ เป้าหมายวัตถุประสงค์ จะทดแทนบุญคุณใคร
อืม
สิ่งที่ทำได้จริงๆก็คือ ให้เขาทำทาน รักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนานี้แหละครับที่จะเป็นการตอบแทน บุญคุณหรือว่า เป็นการช่วยเหลือที่ดีที่สุด
อืม
ผมก็คิดไว้อย่างนี้แหละ ก็เลยอยากให้ชักชวนพี่น้องของเรา
อืม
มาร่วม สวดมนต์ทำทานรักษาศีล ทำภาวนากันให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืมต้องถามในฐานะที่คุณวินทำหน้าที่ดูแลประชาชนเนี่ยนะคะพอเราเห็นสังคมแบบนี้แล้วสังคมที่มีคนที่มีศีลอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยต้องถามว่าสังคมในหมู่บ้านในส่วนของตำบลสวนกล้วยที่คุณวินดูแลอยู่เนี่ย มีความสุขไหมคะ
ครับก็ในเขตของชุมชนของเราก็ มีความสุขนะครับคือไม่ต้องมา ระแวง
อืม
มาระวังภัย ที่จะเกิดขึ้นจาก การลักขโมย การ เสพอบายมุขต่างๆก็ทำให้เกิดมีความสุขมีความปลอดภัยในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่ณปัจจุบันนี้ที่พบเจอก็คือ เรื่องของยาเสพติด
อืม
ที่ยังเป็นปัญหามากนี่แหละผมจึงบอกว่า ถ้าเราได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรเราจะได้เหมือน มีรั้วที่จะคอยป้องกันให้เราด้วยมากยิ่งขึ้น
อืม
ถึงเราจะเป็นคนดีแล้ว
อืม
แต่ เราก็ต้องป้องกันตัวเองจากคนพาลที่จะมา รุกรานเราด้วยครับดังนั้นรั้วที่ดีที่สุดก็คือการ ช่วยกันทำความดีด้วยการ รักษาศีลทำภาวนานี่
อื้อฮือโอ้โฮต้องบอกว่ามองภาพกว้างเลยเนาะเพราะว่าคุณวินได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วมันเห็นภาพกว้างของการที่จะสร้างสังคมให้ปลอดภัยเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่ให้สอนให้เขาได้รู้จักเรื่องราวของศีลเพราะเราดีคนเดียวอยู่ในสังคมไม่ได้เราต้องทำให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีที่มีศีลเสมอกันเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะทีนี้ค่ะต้องมาสอบถามนะคะว่าต้องบอกว่าคุณวินเนี่ยนอกจากชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วเนี่ยก็กำลังพยายามพาชาวบ้านพี่น้องที่อยู่รอบตัวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันเนี่ยนะคะชีวิตก็ดำเนินมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยความรู้สึกจากใจเลยนะคะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณวินบ้างคะ
สำหรับผมนะครับ วัดพระธรรมกาย แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะท่านให้ชีวิตใหม่กับผมนะครับให้ชีวิตใหม่ เหมือนเกิดใหม่ เพราะว่า ชีวิตที่ผ่านมาก่อนจะมาบวชก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ไม่เข้าใจ โลกไม่เข้าใจชีวิตนะครับ ได้ชีวิตใหม่แล้วก็ได้มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เราก็ จะได้ทำทานรักษาศีลแล้วก็จะเริญภาวนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ พระเดชคุณหลวงพ่อแล้วก็วัดพระธรรมกายแล้วก็ ผู้นำบุญ กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วน ในการ ทำโครงการดีๆทำโครงการบวชทำโครงการ ศีลธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพื่อให้ชุมชนหมู่บ้านของเราแล้วก็ทั้ง จังหวัดทั้งอำเภอทั้งประเทศให้เกิดความสงบสุขอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม นะคะโอ้โฮคุณวินมองภาพได้แบบภาพรวมเลยเนาะเพราะว่านอกจากตัวเรามีความสุขแล้วจากการที่ได้มาปฏิบัติธรรมก็เห็นประโยชน์ว่าถ้าคนอื่นได้มีโอกาสแบบนี้เนี่ยก็จะมีความสุขแล้วก็สร้างสังคมที่ปลอดภัยขึ้นด้วยทีนี้ค่ะในส่วนของข้อคิดข้อธรรมที่คุณวินยึดถือในการดำเนินชีวิตคืออะไรคะ
สิ่งที่ยึดถือในการดำเนินชีวิต ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือเรื่องของการ ทำทาน รักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนา โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรา มีสมาธิแล้วนี่มันจะ ทำให้เรา มีสติมีปัญญาแล้วก็ สามารถทำอะไรได้ดีได้ทะลุปรุโปร่งมองทุกอย่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะมองเห็นทั้ง ปัญหามองเห็นเหตุและก็มองเห็นผลที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นก็ฝากของเรื่องของการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิ ทำให้มากๆครับเป็นสิ่งที่ ปฏิบัติมาแล้วก็ไม่เคยขาด ถ้าอย่างนั้นผมคงจะใช้ชีวิตนอนไม่หลับแน่เหมือนที่ไม่เคยได้บวชไม่เคยปฏิบัติมาก็
อืม
การปฏิบัติเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ
อืมค่ะแล้วเป้าหมายต่อไปในอนาคตของคุณวินเป็นยังไงคะ
ในอนาคตที่ตั้ง เป้าหมายไว้นะครับในส่วนของส่วนตัวเองก็ ตั้งใจไว้ว่าอยากจะเป็น ประธานกฐิน
อืม
สักครั้งในชีวิตนะครับ คือสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็เป็นความตั้งปรารถนาไว้นะ สองก็คืออยากจะ เป็นกัลยาณมิตร ทำหน้าที่ เป็นผู้นำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา ชักชวนคนให้มาสวดมนต์นั่งสมาธิทำทานรักษาศีล ภาวนาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปครับเพราะสิ่งนี้นี่เราจะเป็นภูมิ เป็นสิ่งที่จะป้องกันให้เรา ไปไม่ไปสู่ในสิ่งที่เป็นความชั่วนะแล้วก็จะมีชีวิตที่สงบสุข ร่มเย็นกัน ทุกๆท่านทุกๆคนเลยครับ
นะคะวันนี้เยี่ยมมากๆเลยนะคะได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆของคุณวินที่ต้องบอกว่า confirm แล้วว่าการบวชนั้นเปลี่ยนชีวิตและไม่ใช่เปลี่ยนแค่เฉพาะตัวเองให้มีความสุขเท่านั้นเปลี่ยนสังคมครอบครัวให้มีความสุขด้วยวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณกิตติกวินมนตรีนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นนะคะท่านชายแมนๆได้ฟังรายการนี้อยู่แล้วนะคะอยากเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองก็ลองมาบวชดูนะคะบวชสักหนึ่งโครงการนะคะหรือว่าอยากจะบวชเรื่อยๆบวชบ่อยๆเพื่อเติมบุญให้กับตัวเองก็ได้เช่นกันเราจะได้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะวันนี้ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ